สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมเรื่องการกินบาร์ฟนะผมว่ากินได้กี่มื้อผมแล้วก็อ่ามันจะเป็นพยาธิไหมนะครับผมส่วนการกินบาร์ฟนะครับผมกินได้ทุกมื้อนะผมสำหรับคอกผมนะผมก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะผมสำหรับคอกผมนะครับผมถ้าลูกหมาอายุตั้งแต่ยี่สิบสองวันนะผมผมจะถ่ายครั้งหนึ่งเว้นไปสามวันผมถ่ายครั้งหนึ่งเว้นไปสามวันผมถ่ายครั้งหนึ่งนะผมจากนั้นผมจะถ่ายไปอีกเดือนหนึ่งนะครับผมแล้วก็จากนั้นเลยนะผมตามช่วงอายุนะผมผมจะถ่ายไปสามเดือนนะครับผมสามเดือนนะครับผมแล้วก็ส่วนหมาโตผมก็จะไล่ลำดับไปสี่เดือนแล้วก็ห้าเดือนแล้วก็หกเดือนก็มีนะครับผมสำหรับการถ่ายพยาธิในเรื่องการกินบาร์ฟนะผมแล้วก็ควบคุมเอานะครับผมประโยชน์ของประโยชน์ของบาร์ฟนะผมมันมีมากมายอยู่แล้วนะผมในเรื่องสุขภาพของน้องหมานะผมน้องหมาโตเร็วนะผมขี้สวยขนสวยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงคืออื้อไม่เหมือนนะครับผมแล้วก็โปรตีนสูงมากๆนะครับผมอันนี้สูตรนี้สำหรับ ลูกหมานี่ ลูกหมาที่ผมปั่นนะฮะอันนี้ผมปั่นอกไก่ไปแล้วผมใส่ไข่ไปทีหลังนะครับผมสามารถลองปรับใช้ได้นะครับผมตามสูตรนี้นะครับนะส่วนหมาโตหมาโตผมก็จะให้กินบาร์ฟ อ่าเป็นโครงไก่บดละเอียดนะครับผมเอานะครับผมแล้วก็จะมีเป็นโครงเป็นตัวนะครับผมมีโครงเป็นตัวนะครับผมเสริมไปนะผมอ่าตัวละหนึ่งอ่าหนึ่งตัวต่อหนึ่งโครงประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวไหนใหญ่ผมก็เพิ่มเป็นสองโครงประมาณนี้นะครับ ก็ควบคุมได้นะผมกินได้ทุกมื้อนะครับผมนะลองไปปรับใช้ดูนะครับก็ไม่มีถูกผิดนะผมสำหรับการให้กินนะผมก็เรื่องสุขภาพเรา เราสำคัญมากกว่านะครับของน้องหมานะครับนะเราก็ใส่ใจให้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าเรา รับเขามาเลี้ยงแล้วนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับการกินบาร์ฟนะผมกินได้ทุกมื้อนะครับนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับผม อี พี หน้าว่ากันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ